พี่ซื้ออันนี้มาลองที่ทำความสะอาดไมโครเวฟ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้มีมามา angry เป็นพลาสติกทนความร้อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่เขาจะต้องเข้าไปในไมโครเวฟเนาะวิธีการใช้ของเขาก็คือ เพียงแค่คุณบิดหัวคุณแม่ อุ้ยอุ้ยแม่หน้าหลุด แล้วก็ใส่น้ำผสมน้ำส้มสายชูเข้าไปในนี้ แล้วเราก็ปิดหัวคุณแม่ แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ เปิดไว้ที่ความร้อนสูงสุดประมาณ 5-8 นาที แล้วเราก็เอาคุณแม่ออกมาจากไมโครเวฟ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดไมโครเวฟ เพียงแค่นี้ไมโครเวฟของคุณก็จะสะอาดได้อย่างง่ายดายหัวคุณแม่เขาก็จะมีจุดๆๆไว้สำหรับให้ไอน้ำอ่ะมันพ่นออกมา จะบอกเลยว่าให้เราใส่ vinegar เท่าไหร่ อุ้ยเกิน ใส่น้ำปิ่มมากเลย สวมหัวให้คุณแม่ อัญเชิญคุณแม่เข้าไมโครเวฟปรับความร้อนสูงสุด 5 นาทีก่อนละกัน โอ้ Amazing คุณแม่เนี่ยคุณแม่เหงื่อแตกแล้วเนี่ย อาจจะมองไม่เห็นจากกล้องอะแต่ถ้าตาเนื้อนี่คือเห็นแล้วนะ มีกลิ่นน้ำส้มสายชูลอยออกมาเลยถึงเวลาอู้ควันน้ำเจิ่งเลยค่ะมีการพ่นขึ้นมาจริงๆ คุณแม่เขาพุ่งไปทุกทิศทุกทาง พี่ไปเช็ดแป๊บหนึ่งแล้วทำได้จริงฝากคุณแม่ด้วยนะคะ